สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนนะครับ วิธีการเขาเรียกว่าใช้ตัวคีย์การ์ดนะครับ ซึ่งตัว POSPOS เวอร์ชันใหม่นะครับ POSPOS บนเครื่อง Windows เนี่ยนะครับ แล้วก็บน iOS เนี่ยจะรองรับนะครับการเขาเรียกว่า ค้นหาสมาชิกนะครับ หรือพูดง่ายๆคือตอนที่มีการทำสั่งซื้อเนี่ยนะครับ เราสามารถ ที่จะใช้ การ์ดบัตรสมาชิกเนี่ยนะครับ เลือกระบุลูกค้าได้ ผมจะทำให้ดูนะครับ โดยการกดตรง เลือกผู้ขาย ซึ่งจริงๆมันต้องมีการตั้งค่าก่อน แต่ว่าผมจะลองไม่ตั้งดูก่อนนะครับ ก็พูดง่ายๆคือตั้งไว้เรียบร้อยละ อันนี้คือเครื่องสแกนนะครับ ก็ อันนี้ผมใช้บัตรนี้ก่อนนะอันนี้คือจะเป็น NFC นะครับ อ่าก็จะเห็นว่าพอสแกนปุ๊บมันก็จะได้ ผมจะทำให้ดูใหม่อีกทีนะครับ ช้าๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ก็จะเห็นว่ามันก็จะทำการเลือกให้อัตโนมัตินะครับอ่าเนี่ยเปลี่ยนนะครับไปเรื่อยๆหรือจะเป็นบัตรเซเว่นจริงๆก็ได้นะครับ บัตรเซเว่นนะก็ผมจะสแกนนะครับ ปึ้งนะก็จะง่ายๆเลยอย่างนี้นะครับ คราวนี้เบื้องต้นก่อนเราจะทำการ เปิดโหมดไอ้ตรงนี้ได้ไง โดยปกติมันจะไม่เปิดโหมดนี้นะครับ วิธีการก็คือไปที่เลือกลูกค้าครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ แล้วก็กดสวิตช์ตรงนี้ โดยปกติตรงนี้จะ off อยู่นะครับ มันจะไม่สามารถสแกนบัตรได้ ให้กดตรงนี้ก่อน พอกดปุ๊บ เราต้องทำการระบุความยาวของรหัสบัตรสมาชิกนะครับ แล้วก็ความเร็วในการอ่าน ก็ความเร็วในการอ่านเนี่ยใช้ค่า default หรือค่ามาตรฐานก็คือ หนึ่งร้อย ส่วนตรงนี้เนี่ยรหัสนะครับของบัตรนะครับที่ไอ้พวกเนี่ยมันมีเท่าไหร่ บางคนก็ สิบแปด บางคนก็ สิบเจ็ด บางคนก็ สิบ บางคนก็ แปด ก็กรอกตามมันเข้าไปนะครับ ก็แค่นี้เองครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาแวะชมนะครับที่เว็บไซต์นะครับ POS POS นะครับ หรือ pospos dot co ได้นะครับ หรือดูลิงก์ใต้ YouTube อันนี้นะครับ ขอบคุณครับ